ได้น่ะ
มือถ่าไป
ต่ำไซ
ต่ำใจ นี่เอานิ้วก้อยเป๊ะเดี๋ยว
รอเนอร์รอเนอร์
มันก็มันน่าจะแน่นขนาดนั้นน่ะเนาะ
ล็อกอ่ะ
ติดเอง
ได้
มั่นใจไหมครับ
โคตรแบบเฮ้ยไม่ได้ดูเลยนี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่ทรงผมทรงผม
โอ้ทรงผมทรงใหม่
โอ้โห
โอ้โห
ย
วงการเกย์กระหึ่มอีกแล้วครับ
เฮ้ยไม่จริงว่าไปเรื่อยไม่ใช่ไม่ใช่ นู่นป่าเขาอยู่นู่น
อย่าล้อเล่นทำกระเทยไปนะครับ ไสยศาสตร์มีจริงครับ คนนั้นเขียนคิ้วไปกินเหล้าวันนี้จ่อยเลย เดี๋ยว Cannondale เกิดเบรกดิสติดอะครับ มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
บริษัท Cannondale ต้องเข้ามารับผิดชอบเปลี่ยนเป็นซีรีส์ที่สูงขึ้นแล้วครับอย่างนี้
ต้องอัพต้องอัพ
หรือว่าเป็นเบรก
เจ็บหน้าอกอ่ะ
ต้องเคลมเบรกอ่านเห็นก่อนเริ่มมาแล้ว
หนาว เลย
มันเจ็บแบบร้าวๆหรือเปล่า
เจ็บหนาว
กระดูก
กระดูกกระแทกกระดูก
อืม
แล้วลงกับต้อง
เดี๋ยวคือหวานส่งที่บ้านเลยเนี่ย
เส้น เอ็นจี
แล้วก็ส่ง